วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูนะว่าวันวุ่นๆของวัยรุ่นเลี้ยงเต่าเนี่ยมันเป็นยังไง ก็ถือว่าเป็น vlog ชิลๆแล้วกัน อารมณ์เหมือนพาเพื่อนๆเดินเล่นรอบฟาร์มนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามไปเดินเล่นด้วยกันเลย ที่เห็นอยู่ไกลๆนู้นคือบ้านผมเอง อารมณ์แบบอยากติดเกาะเลยสร้างบ้านไว้กลางน้ำและที่หลังบ้านผมเนี่ยจะมีสระน้ำใหญ่มาก ผมชอบมาเดินเล่นตอนเย็น แต่ถึงว่าบรรยากาศแถวนี้มันจะดีแค่ไหนนะ ผมก็ต้องขอแวะทากันแดดเคลียร์โนตก่อน ถึงตอนเช้าจะเติมมาแล้วนะแต่เติมซ้ำระหว่างวันยิ่งดี
สาม สอง หนึ่งโบกเข้าไปให้ทั่วหน้า
รู้เปล่าว่าน้องไม่ได้ช่วยแค่กันแดดอย่างเดียวนะ เดี๋ยวคอยดูนี่
อันนี้แน่ทาเสร็จปุ๊บหน้าใสกลิ้งเลยทุกคน หมดปัญหาเรื่องทากันแดดแล้วหน้าลอย
แล้วคนผิวแพ้ง่ายอย่างผมนะใช้ตัวนี้แล้วก็ไม่แพ้เลยลองไปใช้กันดูนะกันแดดเคลียร์โนตนอกจากฟาร์มเต่าแล้วเนี่ยที่บ้านผมก็จะเป็นสวนมะพร้าวสวนกล้วยด้วย เรียกได้ว่าเป็นเกษตรกรเต็มตัว
ไหนดูสิอุ้ยมะพร้าวทิ่มตา <laughs> ล้อเล่น
ส่วนที่เห็นว่าเขากำลังก่อสร้างอยู่ตรงนี้ ก็คือผมกำลังจะขยายบ่อเต่าเพิ่มนั่นเอง มีความตั้งใจว่าจะคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สวยๆเนี่ยให้มาอยู่ด้วยกัน ก็เลยต้องทำบ่อแยกให้เขาโดยเฉพาะลูกจะได้ออกมาสวยๆอ่ะและนี่ก็คือโรงเรือนเอาไว้ฟักไข่แล้วก็อนุบาลเต่าน้อยนะ ก็จะเป็นชั้นวางอ้อมห้องแบบนี้เลยใครอยากติดตามโปรเจกต์นี้กด sub ไว้เลยจะทำคลิปแยกให้ดู ส่วนอันนี้ก็คือบ่อเต่าเก่าที่ทุกคนมักจะเห็นอยู่ในคลิปของผมนะ วันนี้ผมก็ขอความร่วมมือให้พี่ๆใจดีเนี่ยช่วยเข้ามาทำความสะอาดบ่อสุกาต้าให้ พวกนี้คือกินแล้วก็ขี้ฉ่ำมากทุกคน
ผมอยากให้ทุกคนได้กลิ่นนี้ด้วยจัง
แล้วทุกคนเห็นไอ้พวงยาวๆนี้ปะ
อันนี้ก็คือขี้เต่านะทุกคน <laughs> ยังกระสาหร่ายวากาเมะ
ร้อยเรียงกันอย่างสวยงาม และการทำความสะอาดในบ่อนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือการโดนแงบเท้านั่นเอง
ก่อนที่จะไปเดินเล่นโซนถัดไปชะแวบดูเต่าน้ำนิดนึงโอ้โหนอนเล่นสบายเลยนะ แล้ววันนี้เราก็จะเดินเข้าป่าไปพร้อมมีดอีโต้ถามว่าจะไปฟันอะไรไม่ใช่น้องคนนี้นะ
<laughs> แล้ววัวอะไรมันอยู่ตรงนี้เนี่ยคือจริงๆกับผมค่อนข้างจะกลัววัวนะ
แบบกลัวมันชนกลัวมันดีดเราอะ
แต่ก็รอดมาได้นะอ่ะเข้าป่ากันเลยดีกว่า
และวัตถุดิบที่ผมจะมาตามหาวันนี้ก็อยู่ตรงหน้าผมแล้วทุกคน ต้นกล้วยนั่นเองเอาไปทำไมเอาไปลอยกระทงเหรอ <laughs> ไม่ใช่นี่ตัดเอาแต่ใบเห็นไหมเนี่ย
อันไหนทุกคนลองเดามาซิว่าผมจะเอาไปทำอะไร
เดี๋ยวรอดูเฉลยท้ายคลิปนะ
พอได้ใบตองในปริมาณที่พอเหมาะพอควรแล้วเราก็เดินกลับบ้าน
แต่ผมก็ต้องเดินกลับมาเจอกับเจ้ามอ ซึ่งผมไม่ชอบเดินผ่านมันเอาซะเลย
แล้วพี่เขาก็มายืนดักเหมือนขอเก็บค่าผ่านทางนะ
เราก็ใช้วิธีใจดีสู้วัว
เอาเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันพุ่งมาวะ <laughs> โอ้ยตกใจหมดโอเคโล่งแล้วผ่านน้องไปได้
และสิ่งที่ผมกำลังจะพบเจอต่อไปนี้จะทำให้หัวใจทุกคนพองโต นี่คือเต่าน้อยในธรรมชาติที่ผมเจอวันนี้โอ้ยตัวเล็กน่ารักมากเลยอะน้องคือเต่าเหลืองนะทุกคน
เป็นเต่าบกที่พบได้ตามป่าของประเทศไทย
อันไหนช่วยดูหน่อยมีใครเห็นตัวเลขหรือเปล่าเนาะนับหนึ่งสองสามหมดเวลา
<laughs> ทุกคนเห็นเลขอะไรมาพิมพ์บอกกันในคอมเมนต์หน่อยนะ
ได้เวลาบอกลาเจ้าน้องเต่าเหลืองแล้วบ๊ายบาย และผมก็หอบใบตองอันหนักอึ้งเข้ามาในบ่อเต่ากลับมารอบนี้ก็เพราะว่าบ่อเต่าดูสะอาดหูสะอาดตาขึ้นเยอะเลย เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจ และใบตองที่ผมอุตส่าห์บุกเข้าไปในป่าเพื่อตัดมานั้นก็เพื่อนำมาเป็นขนมขบเคี้ยวของเจ้าซูคาตานั่นเอง
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปชิวๆยาวๆแบบนี้พิมพ์บอกกันหน่อยนะเดี๋ยวคราวหลังทำให้ดูอีก
และอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะเต่าซ่ามหาประลัยกรึด